ครับทักทายครับมาแล้วครับมาแล้วคอมเมนต์มากหลายหลาย หลายแห้ง เอา
ครับ
มักรอยยิ้มมานะพวกก็ได้เมื่อย นี่นี่วะเขาจะเอามักรอยยิ้มเพลงมาก็ได้ยิ้มกันนะ ยิ้มพอพี่สิบ่ปากแง้มดอกพี่น้องจะในว่ามักไปเองมักยิ้มมานะโอ้ย อี พี สาม เลยครับสุดยอด สุดสุด งานโชว์ ดีมากมากแมนพอพี่กับว่าโชว์ อี พี สามเนี่ยงามแน่นอน อี พี สี่นี่ต้องดีครับ ยิ้มหวานหวาน
เอฟ ซี พี่มาขอบคุณครับ
นี่แต่ของมาก็นี่เพิ่นเพิ่นทักมาหามากหลาย นกเกลือของก็ไปเมื่อกี้นี่
อ่ะไปเสีย
อันเพิ่นเอารถเขาจะมาก็ว่าโดนเติมเนาะ นกเกลือก็ว่าโดนเติม
สวัสดีพระเอกมาสวัสดีครับ เอาว่าอาบน้ำแล้ว
พอลูกน่ารักเนาะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ชื่อ
เพิ่นว่าซื้อจังไดเนี่ยเพิ่นซื้อบ่เปลี่ยนเพิ่นบอกให้ว่ายังเฮ็ดให้มันดูดเข้าไปเลย
อ๋อ
เพิ่นก็เลยว่าให้มากมามาชี้แจงว่าซื้อจังไดทักไปเขามองใดจังไดจังไดคือจังมักทักหัวหน้าบ่เฮ็ดแบบนั้นเหมือนกันแฟนคลับว่า
อ่า
เพิ่นสิชี้แจงละเอียดเนาะแต่ว่ามันมันมันเป็นเรื่องที่ยากไปมากเป็นเรื่องที่ยากไปได้เพราะว่า
อ๋อ บอกกะ
พ่อว่านผู้เฒ่าเป็นน่ะจนบ่ได้เบิ่งแม่ก็เลยบอกว่าซื้อย้อนหลังก็ได้บอกก็เลยว่าจังซี่
เอ่
เป็นเป็นซื้อบ่เปลี่ยนนี่พวก
อมีคนโทรมามีคนโทรมาสื่ออยู่เพราะว่าถ้าได้มีผู้ตอบตอบไปผู้เดียวเบิดเลยนะก็ยังตอบไปแล้ว
เพิ่นโทร เพิ่นโทรมาซื้อเลยวะ
อ่า
นี่ล่ะพ่อว่าเขาจะเอาสิแก้ไขจังไดจุดปัญหาจุดนี้เพราะว่า
มันก็ไม่ได้หรอก
มัน แฟนคลับมันหลายบ่เพิ่นซื้อบ่เปลี่ยนไหมแต่เล่นโทรศัพท์เป็นแต่ซื้อไม่เปลี่ยนไงลูกก็ต้องให้ลูกให้หลานซื้อให้เห็นบ่
เออก็ต้องอย่างนั้นเพราะว่าบางคนก็ทำไม่เป็นจริง
เนาะ มันต้องสั่งเนาะ
เพราะว่าอันเฮ็ดอันดึงเขาเลยมันก็คล้ายๆกันกับกดลิงก์นั่นแหละมันก็บ่ต่างกันครับ
ใช่ขอขอขอแค่ทักทักแชทมา
ครับครับแค่ทักแชทก็เหมือนกันเลยเพราะว่าอันที่พิมพ์เลขหนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งแล้วเด้งไปเลยอ่ะมันมันก็เหมือนกันแต่ว่ามันเป็นสไตอ่าแบบว่าเราไม่ได้ยุ่งยากกับบอกว่าเราต้องบอกบ่อยๆว่ากดตรงนี้นะกดตรงนี้นะแค่เขาบอกว่ากดศูนย์ห้ากดอิหยังคือยังของไอเอจังซี่
แมน
อืม
ของไอเออนุชาเพิ่นก็กดเลขเลยอ่าตอนนี้ของเหมือนของผู้ใหญ่บ้านกับพี่แพรวพราวนี่ก็เหมือนสิเฮ็ดแล้วเฮ็ดคือกันแต่ว่า มันก็คล้ายๆกัน
คุณชายโดนัทบอกว่ารับเชิญแม่พรอภิรดีเอออันติดต่อให้พ่อแน่พ่อเอาส่งเบอร์โทรมาให้พ่อนี่เลย เบอร์โทรให้พ่อก็ทักมาให้พ่อก็ได้อยากได้เพิ่นมาอยู่พ่ออภิรดีก็ได้ครับเพิ่นเสียงดีเนาะ นี่เดี๋ยวเพิ่นว่าพ่อรับเชิญแม่พ่ออภิรดี มานำเนี่ยอยากได้ฮอดเบิดสาวหน่อยล่ะ บ่ทันได้โทรหาไอ้โจอยู่แต่ว่างานก็อยากหลายเนาะไอ้โจเนาะ
ครับแม่น
อยากได้มาเบิดไหมครับอยากได้เวทียกทัพมาก็ยังพอเอกยกทัพมานี่แม่ จักเสียจังไหน เพิ่นสิพร้อมบ่แต่เนาะแต่ว่ามันก็ความพร้อมแต่ความคิดแต่ละหัวหน้าวงมันก็บ่คือกันแต่ว่าผมอยากไปทุกวงเด้ผมอยากไปอยากได้เพิ่นเชิญมาคันแม่นเพิ่นเชิญมานี่แม่นแม่นเฮา บ่บ่ต้องเสียค่าหยังสิแม่ลูกเฮาก็ไปขอแห้งกันเอาแห้งกันก็สิก็สิดี นะครับก็ยังเฮาไปลงที่บ้านมันนั่นล่ะครับก็อยากไปทุกคณะมองใดเพิ่นไล่สุดก็อยากไปนะครับผม ยังปฐมจังซี่ก็รออยู่เด้รอพ่อสันจะเชิญมาอยู่ครับหันพ่อสันเชิญมาสิยกทัพไปคือกันทั้งทีก็ได้ <laughs> เมื่อนั้นเห็นแต่หัวหน้าอ้นเนาะมาเนาะหัวหน้าอ้นมาเล่นน้ำอยู่เพิ่นมาเบิ่งอ่านเพิ่นมานำมันอาจารย์ดวน
แม่น
ครับเพิ่นมานำอาจารย์ดวนมื้อนั้นก็ได้คุยกันกับลูกอยู่
พ่อวีถ้ามีโอกาสเอาขอพ่อแพรวพราวกับผู้ใหญ่บ้านมาอีก
มามาอันนี้อันนี้อันนี้เพิ่นเพิ่นบอกมาหลายแล้วคือมาแน่นอนเพราะว่าฟังลูกเว้าแล้วมื้อนั้นลูกว่าสิมาอีกครับถ้ามีโอกาสได้เบิ่งเวลาว่างๆลูกสิมาเด้อทั้งพยาบาลเว้า
ครับ ครับ
แล้วทุกเฮาก็สิยกทัพไปคือกันก็สิรอว่าเฮาต้องไปก่อนเนาะมังเนาะเฮาต้องไปก่อนเพราะว่ารอรอรอฟังว่าลูกสาวว่าเมื่อไหร่เพิ่นสิให้เฮาไปแค่นั้นครับบัดไปแถวนี้ปุ๊บเฮาก็สิไปหลายคนเฮาก็สิไปกับพระเอกนางเอกนู่นนี่นั่นเนาะ ก็สิเป็นนางเอกก้อยแน่มากแน่นี่ล่ะเอกแฟมแน่สิเนาะเฮาก็สิยกทัพเอาแต่ซุ่มระดับอันอันต้นๆไปกันครับก็ไปหาไปเฝ้าก็จะไปทั้งที่สุดที่ไปได้อะศิลปินเราผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ที่จะไปก็ไปด้วยกันเลยโอเค
ครับ แดนเซอร์จั่งซี้ก็
แดนเซอร์ก็อาจจะเอาไปนำ
ครับ
นะครับ อาจจะยกทัพไปเลยนะเนาะมันเนาะยกทัพไปเลยรอแต่ว่าลูกสาวตั้งเวทีแค่นั้น
ครับ
เพราะว่าตอนนี้มันอยู่ในสตูมันมันเวทีหน่อยเนาะ
มันบ่ อี พี ต่อไปเพิ่นออกมาเฮ็ดข้างนอกแล้ว
น่า เมียนบ่
แม่น
เอาบาดนี้สนุกเลยเดี๋ยวสิถามลูกสาวว่าลูกสาวจะไปเมื่อใดเพราะว่าพ่อพี่สิยกทัพไปเลยเอาแดนเซอร์ไปนำเอามาล่ำไปพร้อม ครับ ล่ำจากฉากหนึ่งสิเดียวเนาะเออเขาไปล่ำจากฉากหนึ่งอยู่บนเวทีหลาสิดีวะ
จะซื้อต้องมีแอปโอนเงินในโทรศัพท์ด้วยตามจริงก็ไปโอนที่ตู้ก็ได้ครับแล้วก็เอาเอาแค่เอาถ่ายสลิปส่งมาให้ทางเพจนะครับ ก็มันก็มันสิยากอันยากไปกดอยู่ตู้จักหน่อยแต่ว่าคันบ่มีแอปนะครับไป
บางคนไปกดตู้เซเว่นหมดเลยลูกปุ๊บพื้มภูมิใจนะบ่เพิ่นซื้อบ่เป็นเพิ่นไปกดทุนโอนเข้ามาจากเซเว่นพุ่นน่ะ
เนี่ยมีคนซื้ออีกแล้ว
โอ้ยสุดยอดมากเลยพอดีใจนะตรงที่เพิ่นไปซื้อจากกันตู้ข้างนอกมาลูก
ครับ
ภูมิใจจุดโอ้เพิ่นก็อยากเบิ่งเฮาคักปานนั้นติว่านี่ล่ะพ่อก็เลยอยากแก้ไขปัญหาจุดที่ว่าเพิ่นซื้อบ่เป็นเฮาสิเฮ็ดจังไดน่าซอยเพิ่นจังไดเนาะ
เอานางเอกก้อยไปเปิดตัวนำแสงทองรับรองยอด
เฮ็ดจังไดเนาะ ไปไปครับไปอยู่แล้วครับ
ยอดแฟนคลับไปนะครับบ่ว่าจะเป็นอันน้องก้อยน้องแพรวน้องพาว
ครับ แม่นเพราะว่ารอรอฟังแต่อีหลาว่าอันนี้เนาะอีหลาบอกให้เฮาไปเนาะพี่ว่าบอกไป
ครับ ครับ ครับน้องจูนจังซี่นะครับ
แม่นเพราะว่าอันน้องก้อยก็รู้สึกว่าสิว่างๆแน่จังหน่อยเนาะ
ครับ
บอกพ่อแล้วว่ามีคิวว่างอยู่
วันที่สามทีมนางเอกระเบียบมาไหมนางเอกบ่รู้คือกันว่า
อีพ่อจักสิยกทัพมาบ่นี่นะ
แล้วแล้ว แล้วแต่พ่อเอกสิพามา
เนาะแล้วแต่พระเอกเสียพามา
ครับ
ก็อยากได้แต้วมาขึ้นก็คุยกับแต้วอยู่
อืม
คุยกับแต้วว่ากล้วยอยู่
ครับ
อันครับอันท็อปบ่ลูกท็อปยังก็
ท็อปท็อปธนาชัย
เออท็อปธนาชัยท็อปนรากรบูดถึงกับมาแล้วเนาะลูกเนาะของระเบียบมาแล้วมันก็สิเป็นแม่นเนาะพอเอกเนาะแม่นก็ถือว่าเออเพิ่นก็สิมากับระเบียบเพิ่นว่าที่จริงก็เฮาก็ซื้อแม่นตั้งหากอยู่แล้ว
ครับ ครับ ครับ
ครับแล้วก็พิธีกรปากหวานก็มาครับ
ครับ ขนาดนุกเกอร์ไปเวทีแสงทองฟินแลนด์น้องยัง อ่ารู้สึกน้องจะคนติดตามเยอะขึ้นแม่นครับมาหลายหลายเอซี่แสงทองฟินแลนด์ต้องขอบคุณหลายๆครับ
เนาะเอฟซีแสงทองก็มา เออขอบคุณเพิ่นหลายๆเด้อที่มาอันอุ้มพ่อวีขึ้นก็ว่าซะไปเนาะอุ้มทีมศิลปินผู้ไทยอุ้มศิลปินผู้ไทยยกศิลปินผู้ไทยขึ้นมาอยู่ในบนโลกโซเชียล
ครับ ครับ โอ้ยมาตามมากกะหลายขอบคุณหลายๆครับไปอันมื้ออั่นซานเหล้าเรื่องศิลป์กะอันแฟนคลับน้องเต้ายองก็มาหลายหลายขอบคุณหลายๆครับ
แม่น เอออืมอืมครับอันนี้เป็นสายเลือดเดียวกันเลยเต้าหยองกับมากนะครับแต่ว่าหน้าตาก็บ่คล้ายกันปานใดแต่ว่าเขาออกโซนคล้ายๆกันอยู่แต่ว่าแต่ว่าก็เออเออเป็นเป็นคนสายเลือดเดียวกันนะครับอันนี้ บอกพี่น้องไปตามนี้นะครับแต่ว่าก็ควบรอก็บ่บ่ปานใดดอกแต่ว่าแพ้ปู แพ้พ่อวีโอ้จะเป็นบ่าวเขาว่าอภิชาติหางลำเจียดเด้อนี่บ่ได้อ้วนจังซี่เด้อเจ้ารอก็หยังเนี่ย
บ่รู้ บ่รู้จักบ่รู้จัก
บ่รู้จักแล้วสู่บ่ทันเกิดเนาะ
อภิชาติหาเกียรติบ่รู้จัก
หัวหน้ามาก็ว่าบ่บ่บ่รู้จักบ่รู้จักแล้วพ่อวีเพิ่นตั้งแต่เป็นบ่าวนี่ปะโถอายุสิบแปดแม่นนะสิบเจ็ด สิบแปดถือว่าสุดๆนะพ่อวีนะ อยู่ร้านแต่ผมสามปีบ่ได้ตากแดดพี่น้องลองคิดเบิ่งว่า
คนแก่อยู่ตามบ้านนอกไกลอำเภอบอกให้ลูกหลานโอนให้จะดีกว่าแม่นครับ
นี่นี่ล่ะ
อัน
เฮาแก้ไขปัญหาซอยกันครับพี่น้อง
คันแม่น ลูกอ่าคันแม่นบ่มีลูกหลานสิก็คนแถวข้างบ้านให้เพิ่นเฮ็ดซอยก็ได้ครับเพราะว่ามีแบบมีหนึ่งแบบว่าลูกเคยเฮ็ดให้แล้วลูกบ่อยู่จั่งซี้ผมก็บอกให้ว่าถามคนข้างบ้านเพื่อนลูกลูกอัน
เนาะเนาะ เนาะ
เพิ่นเก่งนะครับ
อืมอืมอืม
ถามข้างบ้านเก่ง
เอาจริงๆพ่อโชว์พ่อวีอลังการโอ้ยอ่านน้ำบ่ทันครับผมขอโทษหลายๆ
เอฟ ซี ไอ โอ เลยเนาะขอบคุณน้องปารุธครับ
เอฟ ซี โอละเนาะบ่รู้จักว่าโอละเนาะมันไปหมู่มากติ
น้อง น้องน้องอยู่โรงเรียน
บ่ บ่
นำกัน เป็นฉายาแต่เก่าครับ
ฉายามักโอละเนาะ
ไปไปโรงเรียนนี่
เสียดายคนไม่ซื้อเพราะคนยังไม่รู้จักเยอะพ่อ อืมไปเดินสาย ทำถูกแล้วครับพ่อขอบคุณคร
ครัับ
บขอบคุณครับ ก็ขอบคุณนะครับขอบคุณที่ เอฟ ซี เขามาอุ้มสู้อีพ่อเกิดมาเขาอยู่จุดนี้ได้ก็ถือว่าภูมิใจในตัวที่แบบว่าหลังจากที่เขาเคยไปหาล่ำตามบ้านตามนั่นต่างๆคือมันคนละโลกกันครับพอมาอยู่จุดนี้ปุ๊บก็ถึงเท่ากับเราเริ่มต้นใหม่
ครับ
ถือว่านับหนึ่งใหม่นะครับจากศูนย์เลย เริ่มต้นอยู่ขึ้นมาบนโซเชียล เริ่มต้นใหม่เลยครับนับหนึ่งใหม่เลยพอกับลูก กับทีมงานศิลปินผู้ไทย เอื้นว่านับหนึ่งซะ ครับแล้วมีคนมาอุ้มมาสู้ขึ้น นะครับพอวินี่บ่มีคำเสียบรรยาย บ่มีคำเสียบรรยายตั้งเป้าหมายไว้แค่พันคนน่ะรอบแรกครับตั้งเป้าหมายแค่พันคนหนดอ่ะพอได้ บ่เอาอ่ะพอจะได้พันหาบอกกับลูกที่จริงแล้วก็กะฮอดพันกว่าจริงว่าในใจแต่ว่าบ่บืนซื่อๆบ่เพื่อไว้ครับ
วันที่สามจะตามไปเบิ่งมาร์คต้าวร้องเพลงนำกันเด้อพ่อ
ครับผมครับขอบคุณหลายๆครับวันที่สามที่ถึงเรื่องมันเออวันที่สามที่จะถึงนี้วันอาทิตย์ครับ อี พี สี่ น้อยงานโชว์ศิลปินไทยก็จะอลังการเหมือนเดิมแล้ว ระเบียบวาทศิลป์ปอเอยกทัพค่ายสาวัตถีมาบ้านศิลปินผู้ไทยสิเป็นไผนั่นพี่น้องเราติดตามว่าอีพ่อเราสิแจ้งมาว่าไผแน่นะครับพอพี่สิได้มาแจ้งพี่แจ้งน้องอีกตัวหนึ่งครับ เอ็มออนมาครับมาอยู่ครับเที่ยวก้อนกับมาเนาะมาแต่งหน้า
แม่นครับ อี พี สองมาอยู่ครับได้ขึ้น
ไฟนี้อาจจะมาน้ำกันกับพ่อเอกอะไรครับ
ได้ขึ้นนำกันอยู่ครับ
ได้ขึ้นนี่นะเหมือนนั้นเนาะ
แม่นครับ อี พี สอง
ครับอีพีสองครับไปเบิ่งย้อนหลังเด้อ
พี่มาร์คเว้าผู้ไทยเป็นบ่
พอเปลี่ยนอยู่ พอไหม
น้อยเดียวครับได้น้อยเดียว
ได้หน่อยเดียวกันมากำลังอยู่กำลังศึกษาแต่ก่อนกันไปเรียนครับไปเรียนมีได้อยู่น้ำพอครับไปเรียนอยู่โรงเรียนประจำเนาะ
ครับ
ไปอยู่โรงเรียนประจำ
แต่แต่ว่าโรงเรียนก็แถวเขตผู้ไทยคือกันแต่ว่าบางคนเขาก็บ่เว้ามันก็มาจากต่างถิ่นคือกันเบิดแต่
ฮะ มันก็เลยมีได้เบา
เออ
มันก็เลยมีได้เบา
มันก็เลยมีได้เว้า
ครับก็ประมาณนี้หัดเว้าน้ำพอนั่นแหละ เพราะเพราะว่ามันมันเนาะเฮาไม่ได้อยู่นำกันกับลูกแต่น้อยครับตั้งแต่มากเรียนอยู่พอเลยไปไปไปเป็น
ป
นักเรียน
ปสาม
ไปแต่ปสามน้องฟ้าไปไม่อนุบาลอย่างเงี้ยหนู
ปสาม
น้องฟ้า
ฟากปหนึ่ง
บอก
ปหนึ่งแล้วก็กลับมา
ไปไปเริ่มปหนึ่งครับตั้งแต่อยู่ปสามครับไปไปเรียนโรงเรียนประจำเนาะเซนโยเซฟแล้วก็ออกจากเซนโยเซฟก็ไปอะไร
กาญจนา
กาญจนาภิเษกจนจบมหกครับเออขี่รถก็บ่เป็นนี่จบมหกขี่มอเตอร์ไซค์ท่านเปลี่ยนพี่น้องลองคิดเบิ่งว่าอ่ะขับเอกมา น้องฟ้าคือกัน พอจบมหกปุ๊บพอจะไปซื้อรถให้ ขี่รถใหญ่น้ำก้นมานี่ <laughs> อยากรถชนลูกก็ได้เดินหาเงินมาดาวรถให้ลูกรถอันใหญ่รถเก๋ง เพราะว่าลูกบ่เก่งเชี่ยวชาญกับขับมอไซค์ อ่านน้ำในลูกระเบียบ เยอะสุดก็
หกพัน
หกพันกว่า สาธุพอเอะมากให้ได้ซ้ำนี่เด้อหกพันนี่เด้อ
สองครับ
ครับ
ครับพ่อวีมีลูกกี่คนคะสองคนครับ
มีสองครับเดี๋ยวสิเอาเพิ่นมาไล่สดน้ำอยู่จังมือครับคุณครูเพิ่นเนาะ
ครับ
เพิ่นจะได้ทายโฆษอิหยังก็ทายโฆษณาบ่
บนสิแม่
อันอันเอาของอันนี้ ของ คิว เอ็น ซี นี่
ครับ
ก็มากได้ละทายเหมือนกัน
ห้าพันขึ้นพ่อสาธุครับ
สา ธุ
คือแบบ ตอนนี้ก็ขอให้มัน
เนาะ
ซ้ำเก่าซ้ำเก่าไปไกล
ขอให้มันซ้ำเก่าก็ถือว่าอยู่รอดแล้วครับพี่น้องถือว่าทีมงานเฮาพ่อได้อยู่โตสองโตพ่อได้เงินใส่ประคับประคองกา คันได้ซ้ำก็ถือว่าสุดยอดแล้วเนาะ
ครับ สวัสดีครับ ลูกไส้กิโลแทนขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
นิ้วเขาสร้างเขาเลย
เอากำลังบนกำลังไหลอยู่สร้างเขายังเดี๋ยวพ่อไปสร้างให้ บอกมา มีอะไรบ้าง
กินยังวะ
เอาอันนั้นปะ
วะเอากุ้งดองครับมัน
กุ้งดองแซลมอนดองปะ
กุ้งดองครับยำข้าวโพดหมูยอก็ได้
แค่นั้นเนาะเขาได้เอาอยู่บ่
เอากะ กะเพรา กะเพราหมูสับก็ได้
กะเพราหมูสับ
ไลฟ์ขายบัตรบ่อยๆคือแพรวพราวทำคลิปอธิบายการซื้อบัตรใช้โทรศัพท์อีกเครื่องอธิบายบ่อยๆอ๋อครับผม ต้องใช้แพลตฟอร์มกัน เดี๋ยว ก็ มันจะมีลิงก์ครับลิงก์ด้านล่างที่อ่าปักหมุดไว้นะครับแล้วก็ถ้าใครไม่เห็นลิงก์มันจะมีบางเครื่องที่ไม่เห็นลิงก์ครับเห็นเขาบอกว่าเป็นพวกโทรศัพท์ของ Samsung ครับจะไม่เห็นบางบางเครื่องนะครับ ให้ทักเข้าไปที่เพจเลยครับกดไปที่หน้าเพจจะมีคำว่าส่งข้อความนะครับส่งข้อความ มันตระกูลนี้ไม่คนอะไรอย่างเงี้ยพอวี่พอวี่น้องมากน้องตาครับผมขอบคุณครับ อ่าตอนนี้พ่อไปสั่งข้าวแป๊บนึงมีแสงทองฟินแลนด์หมื่นทุกรอบค่ะ ครับ เพิ่น <laughs> ดังกันทุกคนแล้วฝากซอยเชียร์นะครับศิลปินผู้ไทยแน่เด้อครับผม <laughs> เดี๋ยวตาม เดี๋ยวตามพ่อกับเต่าไปจ้าขอบคุณครับ คุณอุดมครับผม แพรวพราวไลฟ์ขายบัตรประมาณ สามถึงห้า รอบต่อวันค่ะน้องมาร์คพาพระเอกนางเอกร้องเพลงครับผมตอนนี้กำลังคิดว่ายังมาแรงนะครับสิพาพระเอกนางเอกมาร้องเพลงตามอ่าอ่านคอมเมนต์พี่น้องนะครับ ว่าสิพามาร้องเพลงอ่านคอมเมนต์พี่น้องแบบ ร้องคาราโอเกะนะครับแบบว่า นั่งคุยกันเว้านัวหัวม่วนแล้วก็ร้องเพลงไปขายบัตรไปครับยามมื้อแลง แต่ว่ามื้ออื่นนี่ติดงานครับมื้อแลงนี่ก็ กำลังคิดว่าสิมาเฮ็ดอยู่นี่ล่ะ มามาตั้งโต๊ะอยู่นี่เลยแบบว่านั่งคุยกัน เนาะมาก็ว่าก็สิน่าจะดี เพราะว่า มันได้เอาศิลปินมาพูดคุยนำให้คนได้รู้จัก มาพูดคุยนำพี่น้อง ยังเว้าบ่เป็นเลยบางคนครับ ติดตามมามาขอบคุณครับคุณชวนชวนฝันครับขอบคุณครับ <coughs> ครับใครซื้อไม่เป็นโทรหาเลยน้องมาร์คครับผมตอนนี้ก็ ใครซื้อไม่เป็นเขาก็โทรมาเบอร์น่ะ เบอร์ของอ่าพร้อมเพย์ครับโทรมาตลอดเลยเดี๋ยวผมก็ได้บอกไปครับผมบอกบอกวิธีต่างๆเลยช่วยเหลือ <laughs> ช่วยเหลือทุกอย่างเลยครับ ใครซื้อไม่เป็น ไอ้น้องมาร์คนะครับอ๋อ มาร์ค บ้านเต้าชอบไปวันสุดท้าย บ่ว่าแต่บ้านเต้าครับเพราะว่ามื้อสุดท้ายคนก็สิซื้อนะครับพะลางคนก็บ่มั่นใจว่ามื้อนี้สิได้เล่นบ่เล่นแท้ๆบ่จั่งซี้ <laughs> คนก็มาซื้อมื้อสุดท้ายทุกทุกรอบเลยครับทุกรอบคนจะมาซื้อมื้อสุดท้ายตอนนี้กระแสน้องมาร์คเริ่มมาแล้วต้องรีบนะคะขอบคุณครับ สวัสดีค่ะสวัสดีครับจะตาม
เจ้ากินอิหยัง กะเพรา เอาพ่อกับว่ากะเพราหมูสับ ของยายปอบกับกะเพราหมูสับเราอยู่ใส่ยายปอบ
ครับ อันนี้ เอาโชว์ลงก่อนกันเลย
อันนี้ลูก
ผมก็หน่อยงานโชว์ศิลปินภูไทยคือดีมากถ้าโปรโมทบ่อยๆเออเออเอาเอาลงครับ ซื้อบัตรแล้วโอนรอลิงก์ครับครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณหลายๆครับ
เตรียมตัวครับมือสุดท้ายมือสุดท้ายมาตลอดครับ <laughs> ส่วนมากก็สิอ้างมือสุดท้ายแล้วก็
แม่น
เพิ่นก็สิสูนให้ว่ารับซ่า
ประมาณนั้นเนาะ
ครับ
โดนตลอดแอดมินโดนตลอด
เพราะว่า เราก็ต้องเช็คไหมครับเช็คว่าผู้ใดจ่ายแท้บ่
แม่นแม่นบางคนก็ปลอมมาหลายเนาะ
แม่นครับคันคันบ่เช็คจั่งซี้ผู้ที่เขาซื้อบัตรมาก็คันแม่นเขารู้เขาก็สิเสียใจนะครับเราก็ ว่าโอ๊ยบ่ได้ซื้อบัตรก็ได้เข้ามาจั่งซี้แหมครับเราก็
แม่นก็สิว่าอวดกันว่าเขาบ่ได้ซื้อบัตรก็ได้เข้าเด้อติ
ครับ แม่นครับ
ประมาณนั้นสิ
เราก็อยากให้มันนั่น
อยากให้เป็นข้อมาตรฐานเนาะลูกเนาะแต่ว่าส่วนมากแล้วเราจะดูว่าเป็นคนที่กดไลค์กดแชร์เราเยอะๆนะครับเขาก็ถึงถึงเขาจุดนั้นนั้นเนาะอืมที่กดไลค์กดแชร์เขาหลายๆครับคนที่ไม่มีคนที่ด้อยนะครับคนที่อยากเบิ้งแห้งบ่มีเงินซื้อจังซี่เขาก็จะงั้นเขาตกหอบเลย
ครับมาตรฐาน ครับ ครับเออมันตกเออ
สัญญาณบ่มีครับ
บ่แม่นสัญญาณบ่มีมันอั่นขึ้นอั่นแชร์รหัส Wi-Fi เมื่อกี้มันก็เลยหลุดเมื่อกี้บ่มีคนเบิ่ง
บ่ อืมมันเป็นแชร์รหัส Wi-Fi
อืมมันเป็น ตัวเครื่องนี้
ค่ะ
มากเสียไปใส่ก่อนเพราะว่าเวลามากไหลมันบ่มีเครื่องนั่น
เอาตัวไหนไปใส่
นี่เดี๋ยวประมาณนั้น ว่าจะไปซื้อ iPad อยู่ iPad น้อย iPad mini ตัวใหม่
โอ้
มาไว้
โอ้ iPad น้อย
มาไว้ทาน
เอา iPad ตัวนั้นดิ
ไม่เอาไปใส่
บ่ ตอนที่ไลฟ์สดอ่านน้ำประท่านไอ้มาครับ
เอฟ ซี ไม่มาขอบคุณครับไอ้มากขอบคุณครับคุณยังออน ออนนี่นะครับผมครับ ไลฟ์สดกลุ่มกลุ่มเปิดให้คนซื้อบัตรลองเอาโชว์วัฒนธรรมดีๆของรอบต่างๆมาโชว์ ครับผม เพราะว่า ตอนแรกเขาก็ว่าสิไลฟ์โชว์ก่อนแต่ละมื้อนะครับแต่นี้เขาก็ได้ว่าสิปรับใหม่อีกแล้วนะครับ ช่วงขายบัตรก็สิมีการแสดงคือกันครับช่วงอ่ากลุ่มเปิดนะครับ
เออ
ครับช่วงกลุ่มเปิด ก็สิมีพี่น้องเบิ่งนะครับอาจจะเป็นการทอล์กโชว์นะครับคุยกันต่างๆคุณมาร์คต้องขยันร้องเพลงแล้วกล้าแสดงออกให้มากติดตามและเป็นกำลังใจให้จ้าขอบคุณครับ สู้สู้ๆค่ะเดี๋ยวพอมีคนได้ติดตามบ่อยๆเขาก็ชอบเราเขาก็ซื้อทุกรอบเอง เอฟ ซี แสงทองแลนด์ขอบคุณครับ
พรุ่งนี้จะซื้อค่ะพ่อ
ตัวไหนมาหักตกแล้วพรุ่งนี้ ซื้อค่ะพ่อมีบัตรอ๋อครับผม เงินเน็ตพ่อกระตุกอ๋อ
อืม มองนี่เห็นปะ
บอกเขาใส่ ไวไฟ มันอันอันนั้นซื้อเมื่อกี้เนี่ย เพื่อมีคนโทรเขาเนี่ยมันก็มักเปลี่ยนรถ
บอก
พ่อพ่อมีว่าภาษาพูไทยให้ฟังหน่อยค่ะ
เว้าอยู่ครับ ไลฟ์ขายบัตรบ่อยๆค่ะ เอฟ ซี เสียงทอง ครับ
สวัสดีพ่อบู
ขอบคุณครับ
ว่าหากอาบน้ำไปอาบแล้วครับ อาบแล้วเขาก็ลงมาครับเพราะว่า นอนเขาก็ตื่นมาฮอด
ตื่นสายเนาะ
มาฮอดนี่ตีตีหนึ่งกว่าตีสองเพื่อจะได้นอนกับตีสองตีสาม
แมน เกิดสนอนกับตีสอง ก็แมนพอนอนตีสองกว่าๆคืนนี้
เพื่อนนอนเบิ่งหนังไปพร้อมตีสามตีสี่เกือบตีสี่ มื้อนี้ก็ นอนดึกอีกแล้วมื้อนี้ มื้ออื่นไปได้เช้าบ่
ไปแต่เช้าครับมื้ออื่นเดินทางแต่เช้าเพราะว่าเราจะต้องไปแต่เช้าเลย ไกลมากมากเลยอุบลอ่ะสามชั่วโมงสี่ชั่วโมง
สามชั่วโมงกว่าเนาะสามชั่วโมงกว่าแต่ว่าไอ้
เอาตีสี่แล้วล่ะ
ไอ้ว่ามาสามชั่วโมงไอ้ว่าจากบ้านเรามา
คอมเมนต์แล้วพอเขาไปรุ่นเขาขับรถเร็วเนาะ เอโมชั่นเนาะเพิ่นขับรถเร็ว
เออ เอฟ ซี ใหม่มาอายุเท่าไหร่ผมอายุยี่สิบแปดปีครับ
พร้อมกับนกบ่
แม่
พร้อมกับนก
พร้อมกับนกพร้อมกับท็อปธนาชัย
กับท็อป อืมเออท็อปนั่นมาก่อนก่อนบ่
น่าจะนอกบ่
แม่นน้องบ่
นอกนอก
แม่นบ่น้องบ่แม่นรุ่นเอียนพุ่นเด้ล่ะ
นอก บ่รุ่นแอนก็รุ่นมากเลย
เอียนเอาดีล่ะ
เออ
เฮ้ยเอียนก่อนมาสองปีพุ่นนี่บ่ดี
โอ้ยซ้ำกัน
เอาไปว่า
ครับ
ครับแม่รักแฟนเพลงแฟนหมอลำในประเทศต่างๆประเทศพร้อมที่อุ้มสู้ครับศิลปินไทยผมวีรพงษ์ วงศ์ศิลป์พร้อมด้วยหัวหน้ามาร์คนะครับขึ้นมาอยู่วงการโซเชียลขึ้นมาอยู่ในบนโลกโซเชียลในตอนนี้เวลานี้พอวีขอบคุณทุกแรงใจขอบคุณที่ให้ความรักให้ความเมตตาสงสารนะครับที่ดึงเขาขึ้นมาอยู่ในบนโซเชียลแห่งนี้นะครับมันอยู่คนละโลกกันกับโลกที่เขาเป็นหมอลำมาตรกรนะครับถือว่าเข้ามาอยู่จุดนี้ได้ย้อนไม่รักแฟนแฟนหมอลำแฟนคลับของศิลปินผู้ไทยแฟนคลับของ เอฟ ซี ต่างๆนะครับเปี้ยวเป้าแสงทองวิญญาณฟิเลนเอนุชาต่างๆนะ เอฟ ซี ระเบียบวัฒนศิลป์ เอฟ ซี ต่างๆที่ให้ความรักความแป้งความหมุมความหอมพอวีด้วยหัวหน้ามากหน่อยเนาะหัวหน้าหน่อยดีใจครับดีใจที่เขามาอยู่จุดนี้นะครับถึงว่าจุดที่ยังบ่ทันโตจุดที่บ่ทันได้ยิ่งใหญ่จุดที่คนบ่ทันได้หลายแต่ว่าเราก็ภูมิใจ